โอเคนะผมก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยเลยนะผมพอดีว่า กลับลงไปเทสใหม่นิดนึงพอดีเสียงเบามากนะจะไม่บอกได้ไงล่ะปรับแบบลดเสียงสะท้อนโคตรเยอะไม่ได้เสียงสะท้อนนี่เขาเรียกว่าเสียงอะไรนะเสียงเสียงน้อยอะเสียงรบกวนนะ เคยเสียงรบกวนแบบเสียงไมค์ช็อตอะไรเงี้ยทุกคนเคยเคยได้ยินเสียงไมค์ช็อตจากช่องกูไหมประมาณนั้นนะแต่คนรำคาญนะรวมถึงกูด้วยแม่ไม่ไม่ได้รำคาญเสียงนะเราพวกมึงรำคาญพวกมึงบ่นเนี่ย <laughs> เราเล่นเราเล่นเราแลกเกาะธรรมดาของกันนะยังไม่อยากแลกเกาะยศดูดิของเฮียที่แลกอะไรในรีเจนได้บ้าง โอ้ยเมาส์แม่งไม่เร็วเลย ต้องปรับต้องจับเมาส์อย่างงี้ฮะทุกคน เมาส์ผมก็แฟนเด็กเก้าเนาะไม่อยากจะโม้โอเคโอ้โหไอ้น้ำเงินมึงเอาเรื่องจังวะ ใจเย็นดิพี่ของกลางไม่เก็บกันเลยเฮ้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 ยเอ้ยอืมปิว เร็ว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 มันจะมาเปล่าโดดอืมไม่มาไม่โดนไม่โดนไม่โดน บอกเลยรัศมีแม่นมากนะฮะ รัศมีแม่นมากนะฮะรัศมีวงกลม
แป้งโยคีนรัศมีวงกลมเป็นที่นิยมใช้ได้ใช้ดีถ้าร่างกายสบายกายถ้าแป้งโยคีนรัศมีวงกลม
จำไว้ให้ดี
เออ อะไรวะเนี่ย เราโหสีเฮียอะไรเดี๋ยวหูมึงมึงเก่งจังวะไอ้ แม่ โหอะไรจะขนาดนั้นทุกคน อือหือดูดูยศอะไร ซูพีมนะฮะ สัตว์ เอ้ยเอ้ยดีมมานี่ดีมดีม อ่ามาไอสัตว์มามาลูดมาตูดม้ามาเล่นมาครับคลิปก่อนก็กัญชาแล้วนะทุกคนเอ้ยเจ้า รองเท้าเหล็กด้วยรองเท้าเหล็กด้วย ปล่อยมันทุกคนปล่อยมัน ปล่อยมัน <laughs> ปล่อยมัน ดูนี่มันจะทำอะไร มันต่อไปข้างหน้าวะ เฮ้ยใจเย็นเสียวบักเสียวใจเย็นเอ้สหายใจเย็นเพื่อน มาขนาดนี้ เดี๋ยวเพื่อนมาช่วยกูก่อนธนูโอ้โหไอสัตว์ กูยอมแพ้ไอ้เพื่อนมารับกูก่อน เฮ้ยเฮ้ยโดด <laughs> ถึงเฉยเพื่อน หนีไอสัตว์หนียัดมาหนีไอเหี้ยหนี เฮ้ยไอ้หนีไอสัตว์ <laughs> วิ่งมาเฉยเลย เลยเรามาตามใหม่กันดีกว่าทุกคน อะไรวะ วาร์ปดักทางกูอีก ไม่เป็นไรฮะทุกคน มาเรามา แลกบล็อกกันก่อนก็ได้ ไปไปกลางกันทุกคนมันน่าจะยังไม่มีคนมานะไปก่อนได้เปรียบฮะโอ้โหไอ้ยึดแม่ใจเย็นปะเนี่ย เฮ้ยสหาย เดี๋ยวมึงเล่นวิชาตัวเบาอ่ะอืม อืมอืมโอ้ เชี่ยจะเล่นเจบอกูเอาเกาะเพชรมาเลยเพชรย้อมฮะไม่ <laughs> เชี่ยเดี๋ยวนี้เขาจังไรแล้วนะฮะเขาไม่ธรรมดาโอ้ย อืมไม่ติ๊ก ใจเย็นดิ เฮ้พวกใจเย็น ตี มันแลกเตียงเหรอวะ คิดว่าจะแลกได้เหรอ ได้ดิเฮียแม่งไปวิ่งเร็วจัด น่าจะถึงทันนะทุกคน มันมัน คุณนึกว่ามันจะมาตีเตียงกูไม่ตีเฉยอ่ารอบนี้มึงมาดิมามึงได้หนาวขี้แน่ เคกินยาแล้วฮะแล้วก็กินสปีด อ่ากูมาแล้วกูไล่ฆ่ามึงแล้ว มึงอยู่ไหน วิ่งวนเหรอวิ่งวนกูบอกเลยกูวิ่งลัด มันไม่ต่อมากันเลยอะทุกคนเราต่อไปหามันก็ได้นะลงทุนหน่อยลงทุนหน่อยเออไม่ลงทุนเลยเลย แล้วนะครับเอ้ยดาบดาบตีไกลใจเย็น ถ้าเมื่อกี้มันคอมโบโหดๆนะมันตีกูตกไปนานแล้วอะ ช่วงที่ผมจะหาเวลาไปเล่นกับเพื่อนใน Discord อยู่เหมือนกันนะ หาเวลาว่างที่มันตรงกันนะนะส่วนบักปื๊ดไม่มี Discord ขนาดคอมมันยังไม่มีเลยแต่จริงๆมัน Discord ในโทรศัพท์มันก็ใช้ได้แล้วนะไม่ต้อง Discord ในคอมหรอกปื้มมันเล่นไม่เป็นหรืออะไรสักอย่างแหละก็จริงๆอ่ะที่กับปื้มก็สนุกดีนะที่ไม่อยากจะอัดอยู่เพราะว่าแบบปัญหาหลายอย่างมันก็มีมาเนาะ ผมก็ไม่อยากจะพูดอะไรมาก เอ้ยโอ้โหโอ้โหเอ้ยนี่ ตกใจ ล่าสุดเลยเขาเรียนวิชาคอมผมเอาผมเล่นเกม Minecraft ในห้องคอมอ่ะทุกคนโอ้โหแล้ว step เล่นไหมครับบางคนคนอื่นแบบคลิกสบายคลิกสบายเล่นก็โหดไหมแล้วกูเล่นเป็นยังไง เอ้ยเออเดี๋ยวเดี๋ยวกดผิด นี่กูกดแบบกูกดกระทืบเมาส์อะตบมาอย่างเงี้ยเป็นเป็นสูตรของผมที่ผมใช้แบบผลักเมาส์อะไรอย่างเงี้ยทุกคนเป็นสูตรที่ผมใช้ แล้วมุมพอหนวกกับเมาส์โรงเรียนอ่ะมันก็ต้องหนักขึ้นกว่าเดิมไงเพราะว่าเราเป็นแบบเป็นเมาส์ gaming ไงมันเหมาะกับเกมอยู่แล้วแต่มึงคิดสภาพเมาส์โรงเรียนดิ <laughs> แล้วกูก็ถามอย่างนั้นอ่ะเออทำไปทำมา เกือบไปแล้วทุกคนเมาส์ขยับไม่ได้ อืมนะฮะ อย่าเล่นเกมแบบใช้ step เยอะมากเดี๋ยวมันจะเดี๋ยวคุณจะได้ชดใช้ค่าเมาส์ใหม่ อือฮึ ขี้เกียจเล่นเอ้ยเดี๋ยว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 โอเคเราจะขดไอ้เคียนี่มาแล้วก็ มันคงไม่มีใครมานะถ้าจากให้ผมเดาโหแม่งมีคนมีธนูด้วยไอ้สัสเกาะไม่ได้ใส่กูว่าถ้าไปถึงตายนี่กูงงไอ้เชี่ยแม่ทำไมถึงกูตายทำไมกูถึงตายโอ้เอ้ยเอ้ย อืมอืมอืมมามาเพื่อนเรา ผมค่อย ถ้ามาเล่นธนูมีวิธีเดียวคือต้องแลกธนูเหมือนมันอะแล้วก็ต้อง แล้วก็ต้องคอมโบดีกับมัน เฮ้ยอะไรเอ้ยเอ้ย กูบอกเลยธนูเนี่ยยิงจากอินเดียไปโผล่ประเทศไทยเลยทุกคน เดี๋ยวผมเข้าไปบุกทีมนั้นนะทุกคนขออย่างเดียวมึงอย่ายิงกูตก อ่าเฮ้ยทำไมนายถึงไม่มีอะไรมาสู้เราเลยอ่ะโอ้ยธนูอย่า มีธนูงั้นไม่ตายมันนี่หว่าอุ้ยโดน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 เจ็บอยู่นะเจ็บอยู่นะ อุ้ยข้างหน้าก็ยิงข้างหลังก็ยิง เอาไปแดกเอาไปแดกเอาตายตาย ตาย
Get over here!
ไปเอาไปไปหาธนูใหม่ <laughs> ไปขุด lucky block ใหม่ไอสัตว์เอ้ย เอ้ยมาโอ้โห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 ไม่ธรรมดาโอ้ย โอ้ยโอ้ยออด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  ออดออด มามาเรียบร้อยเอาตายหมดแล้ว <laughs> ตายหมดแล้ว ตายหมดเลยมึงใจเย็น อืม อืมรู้สึกว่าทีมแดงมัน ผมหมุนน้ำมันก่อนดีกว่าแล้วเดี๋ยวเก็บไอ้ทีมแดงไว้ทีมสุดท้ายนะมึงยิงเพื่อนกูตายมึงไปขุด lucky block ไวจัด อุ้ย เอ้ยมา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  มึงแตกมึงแตก อืมไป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  ไปเถอะไปไปซะไปให้ไกลๆต่อมามันก็ต่อมาไม่สุดเนาะสุดๆไปเลยนะฮะ ขุดทางขุดทางทีนี้ละขุดทางมาดิเพื่อนมาเลยเดี๋ยวกูเคลียร์ทางให้ก่อนแตกหนึ่งอีกหนึ่งไม่แตกแตก เข้าไป โอ้หนาเจ้หนาเจ้หนาเจ้ไปขุดขุด ขุดดิ อยู่ไหนอ่าอีกหนึ่ง ไฟเดมไฟเดม เรียบร้อยฮะเสร็จไปแล้วสองตาเฮ้ยมันยังไม่จุใจเลยติดตาแล้วกันผมไม่เอาแบบเล่นแบบใหม่บ้างทุกคนนี่แบบ Animal นะฮะ Animal แบบสัตว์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  นะฮะ โอ้โห มันสัตว์ตรงไหนวะเนี่ยว่าคนตั้งชื่อแบบพึ่งมากกว่านะฮะ อืม โอเคผมว่าผมอุดเตียงให้ทุกคนดีกว่าฮะ ให้ทุกคนไปต่อเองแล้วกันเพราะว่าผมขี้เกียจ <laughs> ลูกมือไม่ลงเองฮะรอบนี้ บอกเลยกูไม่ลงมือเองกูเล่น lucky block ต่อบล็อกเลยเพื่อนต่อบล็อกเลยอ่ากูมีธนูอุ้ยเหี้ย เฮ้ยพี่เต้พี่เต้มึงโยนทำไมใครให้มึงโยนพี่เต้ เอ้ยพี่เต้ ผมว่าผมจะไปบุกเขาแล้วนะจริงๆของผมพร้อมแล้วล่ะแต่ขอฟาร์มนิดนึงนะฮะเฮ้ยผมว่ารอบนี้ผมทำให้แบบมีของคนโหเออ อะไรของมันวะมึงโยนระเบิดทำไม กูไปเอาของกลางก็ได้ โห เย็ดแม่เหมือนเหมือนกูอยู่ฮิโรชิมาตอนนี้ ไอสัตว์ลุงยี่ของเยอะเหมือนกันลุงลุงยี่กูมานานละ กูไม่อยู่นานหรอกกูลุงยี่กูมานานแล้วกูไม่อยู่ให้สตีฟทิ้งระเบิดหรอก โอ้โหไอชิดโหมึงมาแป๊บเดียวมึงแลกธนูรีเจนได้เลยอะ มาดิ <laughs> มาดิโอ้โหเกาะเพื่อนเรา เพื่อนเรากูบอกเลยบอกเลยฮะโหดมากดูเกาะดิ น่าจะยศสุพีมนะ ถ้าให้เดานะฮะอืม เราก็แลกนี่ เราต้องระวังด้วยนะเผื่อมีใครโยนระเบิดมาหาเรานะทุกคน มันชอบโยนตอนวางระเบิดมีปัญหาเชี่ยอะไรเนี่ย เฮ้ยแลกของให้กูหน่อยเพื่อนแลกของให้กูหน่อยได้ปะเออเออขอร้องล่ะแลกของให้กูหน่อย อุ้ยเฮ้ยอะไรอีกอุ้ยเฮ้ยอะไรอีก พรวดเข้าไปนะ เรียบร้อยเพื่อนกูไปจบเกมแล้ว
No, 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 no.
โอ้โหมึงตายรัวๆอย่างนี้โอ้โหมึงตายรัวมากเอาเอาชนะเหรอ อือกูบอกแล้วลูกมือเจ้าตัวไม่ต้องลงมือเองโอ้โหเพื่อนกูดาร์กซูพีมึงเอาเรื่องจัง โอเคผมก็สมควรแก่เวลาแล้วผมก็สำหรับคลิปนี้นะผมก็คงมีเท่านี้แล้วกันนะผมเจอกันใหม่คลิปหน้าผมสำหรับคลิปนี้ถ้าสมมติใครอยากให้เล่นอีกก็คอมเมนต์บอกได้นะผมโอเคสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะผมสวัสดีครับบายแล้วกูมาอยู่ทำไมซอกนี้เนี่ย <laughs> ไปดีกว่า